อืม
แล้วยัง
กินข้าวไป
อยู่สวนผักอ่ะ
อืม
แล้วนั่งดูกันขึ้นนะ
โอ้แซ่บ ไม่ได้กินโดนหรอกพี่น้อง
อืม
วันแม่งจะเอาฝีมือใครรู้ไหม ฝีมือป้าไข่นะ คนแมงกิเต่าอ่ะ คือจะบอกว่าเวลากลับบ้านมานะ กินแค่เนี้ยมีความสุขมาก ไม่ต้องไปอย่างมาไหมพี่น้อง แต่ว่าแบบว่าใครกลับมาบ้านเนี่ย กับข้าวแนวหนึ่งนอนอยู่ได้เหมือนมือเนาะป้าไข่ อืม แต่ถ้าคนอีสานจะขาดไม่ได้คือ อะไรครับ เสี่ยวบอง อืม ครับเจ้า อืม เดี๋ยวพี่จะเก็บผักดักกาดพี่น้องนะ อืม
มาปลูกเองเด้อ
ป้าไข่ปลูกเอง เอาไปกินกับอัน จืดเต่า
เออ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 
ลกเลยบอก
เออเออ
นี่ หืม ผักชี อ่ะลวกคอต้นหนึ่ง ผักชี คือมาบ้านอ่ะไม่ค่อยได้ซื้อกับข้าวนะแฟนคลับนี่ แซ่บๆเดี๋ยวพี่ดิวพากินข้าวแป๊บหนึ่งพี่น้องหิวข้าว กินไหมลูก กินไหม
กินครับ
อืม ก็ลองชิมมาอร่อยจริง
โห ไปกินแล้วเมื่อคืน
จริงเหรอ นี่
อ๋ออัน โห
เชีย หอม อืม
อืม
หิวจริง อืม แล้วก็มีส้มลูกหนึ่ง <laughs> ยุ่งง่ายๆพี่น้อง บ้านๆ เดี๋ยวตอนเย็นตำส้มตำให้กิน
อ่ะคนขอมาเยอะเลยให้พ่อตำส้มตำ
จริงเหรอ
ใช่ครับ
เดี๋ยวตอนเย็นกินตำของผมพี่น้อง หมู